ทุกคนในช่วงเช้านะครับ วันทำงานนะครับ ในเช้าก่อนการทำงานนะครับ ผมให้ทุกท่านชมดอกไม้ในบ้านนะครับ พร้อมๆกับคอรัสเป็นเสียงนกนะครับ ในบ้านนะครับ แล้วก็เสียงบรรยากาศในช่วงเช้าๆนะครับ ซึ่งนี่คือดอกกุหลาบกึ่งเลื้อยนะครับ สายพันธุ์อังกฤษนะครับ ดอกสีชมพูนะครับ ที่ผมเคยรีวิวนะครับ ที่ผ่านมาแต่ว่าวันนี้นะครับเขาบานพร้อมกันในช่อนี้นะครับสองดอกและมีอีกดอกหนึ่งกำลังจะบานเต็มที่กำลังคลี่กลีบออกมานะครับ ส่วนสองดอกนั้นนะครับบานเต็มที่แล้วครับ กุหลาบกึ่งเลื้อยหรือกุหลาบเลื้อยสายพันธุ์อังกฤษนะครับ ดอกสีชมพูนะครับ ต้นนี้นะครับ มีกลิ่นหอมมากๆนะครับ แล้วก็เขาจะออกดอกได้นานมากๆนะครับ นี่ประมาณสัก สองสาม อาทิตย์แล้วนะครับ ดอกก็ยัง คงไม่ร่วงนะครับ นี่คืออีกช่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกช่อหนึ่งนะครับ ช่อนี้บานหลายอาทิตย์แล้ว แล้วก็กำลังจะร่วง แต่การร่วงของดอกกุหลาบสายพันธุ์อังกฤษนะครับ เขาจะข้อดีก็คือจะค่อยๆร่วงนะครับ จะไม่ได้ร่วงพร้อมกันนะครับ ทีเดียวลงมาเลยทุกกลีบเลยไม่ใช่นะครับ แต่ค่อยๆทิ้งกลีบลงมาทีละกลีบนะครับ อันนี้คือช่อที่เขากำลังร่วงแล้วนะครับ ส่วนช่อนี้ที่ผมรีวิวนะครับ ที่ผมรีวิวครั้งแรกเนี่ย ช่อนี้กำลังสวยเลยนะครับ นี่คือกุหลาบอังกฤษนะครับ กึ่งเลื้อยนะครับ ไม่ใช่กุหลาบเลื้อยนะครับ กึ่งเลื้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกุหลาบอังกฤษสายพันธุ์ลูกผสมแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นกุหลาบสีชมพูนะครับ ที่สวยมากในช่วงอากาศเย็นๆนะครับ เหมาะกับอากาศและบรรยากาศช่วงนี้เลยนะครับ